ขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องต้นน้ำครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัญรัตน์ ฉัตรนกสำลิดชื่อเล่นชื่อน้องต้นน้ำ อายุ แปด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนพพิกุลเงินค่ะ วันนี้หนูมาโชว์ในเรื่องของการร้องเพลง เพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายค่ะ เพลงนี้มันยาก ต้องฝึกฝนท่าเต้นและการร้องค่ะ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นน้องต้นน้ำอยากให้ผู้ชมทางบ้านดูน้องต้นน้ำเยอะๆนะคะ และเป็นกำลังใจให้น้องต้นน้ำค่ะ น้องต้นน้ำจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อตัวเองอยากเป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายและสุขสบายทั้งชาติ เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่ว่าที่อยากเป็นแอร์โฮสเตส พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน ก็เก็บมาฝันแล้วกล้าบอกเลยว่าใช่ ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความทรงอาย จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิทธิ์ กระดาษ เอ สี่ คงอยู่ที่นี้บ่อยู่
เย้ โอ้ย ต้นน้ำ หนูเก่งมากเลยหนูรู้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้ พี่กำลังจะบอกว่าหนูเก่งมากที่หนูไม่เหนื่อยแต่แดนเซอร์พี่ขอยาดมแล้วลูก ไม่มี
ขอยาหอมให้กรรมการด้วย
เอายาหอมขอยาหอม โอ้โห เชื่อเหลือเกินนะว่าใครที่เห็นน้องต้นน้ำโชว์เมื่อสักครู่นี้คงจะให้ใจหนูไปเต็มๆเลยล่ะครับต้นน้ำ
ขอบคุณค่
เออ
ขอบคุณค่
ะ
และนี่ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะยังไม่เคยที่
ะ ครับ
กรรมการทั้งสามคนจะลุกขึ้นแดนซ์กับผู้ประกวดแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนเลยต้นมาเนี่ยทุกอย่างแตกหมดเลยอ่ะ
ถูกต้อง
เพราะว่า
โอ้โห
ถ้าเป็นครูโรจน์ปุ๊บเนี่ยครูครูโรจน์จะลงไปเต้นข้างล่างแล้วค่ะ ครูโรจน์จะไม่ชวนพวกเรา
กำลัง กำลังนึกถึงเลยนะถ้าครูโรจน์อยู่ตรงนี้ครูโรจน์จะต้องก้าวชิดก้าวชิดก้าวชิดให้เราดูอย่างแน่นอน
เป็นเป็น movement แบบครูบาอาจารย์
เป็นครูเป็นครูบาอาจารย์
นะเออกันเอง
เอ้า มาถึงคุณครูฝ่ายแนะแนวของเราดีกว่าแหมเมื่อกี้ต้องบอกเลยว่าลุกขึ้นเต้นคนแรกเลยคุณครูคนนี้ของเราครับพี่ต้นครับเป็นยังไงบ้างกับโชว์นี้ครับเชิญครับ
ครับ พี่ไม่รู้สึกเหมือนดูเด็กประกวด รู้สึกเหมือนดูนักร้องมืออาชีพคนหนึ่งขึ้นมาแบบ perform ให้เราดูอะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
คือน้องเก่งมาก
แปดขวบอ่ะเธอเธอเต้นเธอเต้นไปร้องไปหอบไหม
เรื่อง แปดขวบอะ หอบ
หอบ
ไม่ต้องสืบเลยว่าหอบแน่นอนคือน้องควบคุม การร้องนะครับแล้วก็
อืม
ควบคุมการลมหายใจอะไรทุกอย่างเก่งมากลูกเอื้อนอะไรเก็บครบและที่สำคัญคือร้องไปด้วยเต้นไปด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันยากมากคือมันต้องใช้พละกำลังเยอะมากแล้วก็น้องทำได้ดีมากแล้วก็ที่สำคัญคือ น้องมีความมั่นใจแล้วก็มีมีเสน่ห์มากๆคือแบบมาเล่นกับกรรมการเหมือนเหมือนเหมือนน้องไม่ประหม่าอะไรเลยคือรู้สึกเหมือนเป็นมืออาชีพแล้วครับเก่งมากๆชอบมาก
เย
ขอบคุณค่ะ
้ มาต่อที่พี่อีฟบ้างดีกว่าเชิญพี่อีฟครับ
มันเห็นแล้วมันก็น่าชื่นชมอ่ะทุกครั้งที่หนูมาหนูก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆโชว์ของหนูหนูก็มีการดีไซน์ว่าเอาวันนี้หนูจะร้องเพลงบอกกล้าบอกครูหนูก็ใส่ชุดนักเรียนอะไรเงี้ยเออถ้าพี่ถ้าพี่ต้นเห็นหนูคราวที่แล้วเนี่ยพี่ต้นก็จะเจอหนูอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อืม
เหมือนที่พี่กับครูบอยเคยเจออะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ชอบสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบต้นน้ำและอยากอยากขอให้เก็บไว้ก็คือความสดใสของหนูคือไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเนี่ยหนูเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีสิ่งนั้นน่ะที่จะมอบความสุขให้คนดูตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่ก็ขอให้กำลังใจต้นน้ำเสมอนะคะขอให้ต้นน้ำได้ทำสิ่งที่รักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ขอบคุณครับ มาปิดท้ายก็แล้วกันนะฮะที่ครูบอยเชิญครับ
บางคนอาจจะเก็บเกี่ยวกว่าจะได้คำว่ามืออาชีพได้ก็ใช้เวลาแต่ของน้องต้นน้ำนี่เป็นเด็กที่เกิดมาบนโลกนี้เพียงแค่แปดปีเธอก็
ครับ
เป็นมืออาชีพแล้ว
สลักคำว่ามืออาชีพอยู่ในตัวเรียบร้อยไปแล้วนะครับต้นน้ำเวทีนะคือพื้นที่ของของของเธอคือโลกของเธอเธอรู้เลยว่าอยู่บนเวทีต้องทำอะไรบ้างไม่ต้องรู้เลยว่าไม่ได้เตรียมมาด้วยล่ะแต่พอขึ้นเวทีมาแล้วรู้และมั่นใจว่าต้องทำอย่างไรใช้พื้นที่เวทีใช้สายตา
อืม